สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai Language with Riam นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเพื่อเพิ่มคำศัพท์ที่เกี่ยวกับศีรษะ และใบหน้า ศีรษะ และใบหน้ากันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ ขยับเข้ามาใกล้ๆค่ะ ขยับเข้ามาใกล้ๆค่ะ เรียมต้องขยับใช่ไหม นี่ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือที่เห็นอยู่นี้ก็คือ ศีรษะ ศีรษะ หรือ หัว หัว นี่คือ ผม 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 นี่คือ เส้นผม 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 เส้นผมหนึ่งเส้นมองไม่เห็นนะ เส้นผม เส้นผม ปลายผม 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 โคนผม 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 ฟึบ หนังศีรษะ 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 หู หู ใบหู ใบหู รูหู รูหู ติ่งหู ติ่งหู ติ่งหูสามารถใส่ต่างหู ต่างหู ต่างหู จากนั้นก็จะมีผิวหน้า ผิวหน้า แบบนี้จะเรียกว่าผิวนะคะ ผิว ผิว ถ้ามาอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นผิวหน้า ผิวหน้า ทั้งหมดนี้ก็คือใบหน้า ใบหน้า ใบหน้า ต่อไปคิ้ว คิ้ว อันนี้ก็คือขนคิ้ว ที่เป็นเส้นๆนะคะ ขนคิ้ว ขนคิ้ว หัวคิ้ว หัวคิ้ว หางคิ้ว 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 หน้าผาก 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 ขมับ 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 โหนกแก้ม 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 จะเป็นที่โผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ โหนกแก้ม แก้ม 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 คาง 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 ตา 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 ข้างในก็จะเป็นตาดำ ตาดำ ตาดำ ที่เห็นสีขาวๆนะคะ ก็คือตาขาว ตาขาว ตาขาว ตรงนี้จะเป็นเปลือกตา เปลือกตา เปลือกตา ใต้ตา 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 นี่คือขนตา ขนตา ขนตา แล้วก็เป็นขนตาบน ขนตาบน ขนตาบน ขนตาล่าง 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 หัวตา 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 หางตา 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 ข้างในตรงนี้นะคะก็คือ ขอบตา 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 ตรงนี้ก็คือขอบตา ขอบตา จมูก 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 สันจมูก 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 ปลายจมูก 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 ปีกจมูก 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 รูจมูก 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 ปาก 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 ริมฝีปาก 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 ริมฝีปากบน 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 ริมฝีปากล่าง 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 ขอบปาก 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 กรอบหน้า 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 คอ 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 เรารู้คำศัพท์บางส่วนไปแล้วนะคะ ดูกันสิว่าอวัยวะส่วนต่างๆของเราจะสามารถทำอะไรได้บ้าง อย่างเช่น คิ้วนะคะ เราสามารถขมวดคิ้ว ขมวดคิ้ว ขมวดคิ้ว เวลาที่เราสงสัยอะไรสักอย่างนะคะ เราก็จะขมวดคิ้ว นอกจากนั้นคิ้วก็ยังสามารถ ยักคิ้ว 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 จากนั้นนะคะ ตา ตาสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ตาใช้ในการมอง ตาใช้มอง ตาใช้มอง หรือว่าตานะคะก็ใช้ดู ตาใช้ดู ตาใช้ดู แล้วตานะคะก็สามารถกระพริบตาได้ด้วย แบบนี้เรียกว่า กระพริบตา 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 เวลาที่เรานอนนะคะ เราก็จะหลับตา หลับตา หลับตา เวลาที่เราตื่นขึ้นมานะคะ เราก็จะลืมตา ลืมตา ลืมตา และเวลาที่เราจะให้สัญญาณกับใครบางคนนะคะ เราก็สามารถใช้การขยิบตาได้ค่ะ ขยิบตา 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 จมูกนะคะ จมูกสามารถใช้หายใจเข้าค่ะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก และจมูกนะคะ ก็ยังสามารถใช้ดมกลิ่นค่ะ ดมกลิ่นค่ะ ใช้จมูก ดมกลิ่น ดมกลิ่น ปากสามารถใช้ในการพูด หรือคุย พูด หรือคุย สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้สบายดีไหมคะ กินข้าวหรือยังเอ่ย นอกจากนั้นนะคะ ปากก็ใช้แสดงความเป็นมิตรด้วยการยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม มองเข้าไปข้างในปาก มีฟันค่ะ ฟัน ฟัน ข้างบนฟันขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นเหงือก เหงือก เหงือก ตรงนี้ก็จะเป็น ฟันบน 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 ตรงนี้ก็จะเป็น ฟันล่าง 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 ข้างในนะคะ ก็จะมี ลิ้น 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 การทำแบบนี้นะคะ เรียกว่าแลบลิ้น แลบลิ้น แลบลิ้น ฟันนะคะ สามารถใช้ในการ เคี้ยว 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 เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ได้รู้คำศัพท์เกี่ยวกับศีรษะและใบหน้าไปเยอะเลยนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนหรือดูคลิปวิดีโอนี้ซ้ำอีกครั้งนะคะ จนกว่าจะจำได้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ไปยังเพื่อนๆที่กำลังเรียนภาษาไทยอยู่นะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน Thai Language with Riam ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ยิ้ม